ตัวแทนลงจีนขอโทษชาวสวนลำไยขอความเชื่อมั่นทำธุรกิจต่อเพื่อสร้างอนาคตลำไยไทยสู่ต่างประเทศอย่างมีคุณภาพและราคาที่เป็นธรรม คนร้ายขับกระบะซุกยาบ้าซิ่งแหกด่านมาราธอน 20 กิโลเมตร ตำรวจไล่ล่าระทึกก่อนตัดสินใจยิงเจาะยาง สุดท้ายไปต่อไม่รอดโดนรวบคาไฟแดง ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ ตัวแทนลงจีนขอโทษชาวสวนลำไย ขอความเชื่อมั่นทำธุรกิจต่อ เพื่อสร้างอนาคตลำไยไทยสู่ต่างประเทศ อย่างมีคุณภาพและราคาที่เป็นธรรม ที่ลงรับซื้อลำไยส่งออกบริษัทหงจิ๋วไทจงเมายี่จำกัด ตำบลหนองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี นายหวังซื่อฉี กรรมการบริหารและตัวแทนผู้ดำเนินการฝ่ายจัดซื้อ พร้อมด้วยนายพีรณัฐรัตนวรโอภาส นายอำเภอโป่งน้ำร้อน ดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมการค้าชายแดนไทยกัมพูชา เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบ้านแปง หน่วยทหารในพื้นที่ และฝ่ายปกครองอำเภอโป่งน้ำร้อนจัดแถลงข่าวเพื่อชี้แจงความเข้าใจในปัญหาการจ่ายเงินไม่ตรงตามกำหนดเวลาและถูกกลุ่มชาวสวนลำไยเดินทางมาร้องเรียนกว่า 200 คนเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมกันนี้ยังได้จัดให้เจ้าหน้าที่จากธนาคารเพื่อการเกษตรร่วมเป็นตัวแทนจ่ายเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีให้กับชาวสวนลำไยโดยตรงที่ค้างชำระไว้และนัดมารอรับประมาณ 50 รายเป็นเงินประมาณ 19 ล้านบาทโดยตัวแทนบริษัทได้ไหว้ขอโทษและขออภัยในความผิดพลาดครั้งนี้จากลูกค้าชาวสวนลำไยทุกคนที่ทำให้เกิดปัญหาความไม่ราบรื่นทางการเงินในครั้งนี้ทางบริษัทกล่าวว่าเข้าใจภาระหนี้สินของเกษตรกรเป็นอย่างดีซึ่งระยะ 8 ปีที่บริษัทได้เปิดดำเนินกิจการนำเข้าผลไม้จากทั่วโลกโดยมีบริษัทตั้งอยู่ในหลายประเทศทั้งไทยเวียดนามและประเทศชิลีทำให้ผู้บริหารมีการเดินทางอยู่บ่อยครั้งจึงไม่ได้เข้ามาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยทันทีแต่ได้เร่งแก้ไขให้แล้วเสร็จในวันนี้อย่างแน่นอนโดยสาเหตุที่ทำให้ล่าช้าคือ การที่บริษัทได้ยื่นขอจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์และเปลี่ยนชื่อจากหงจิ่วไทจงเมายี่จำกัดเป็นนิรันดร์อินเตอร์เนชั่นแนลเทรดดิ้งจำกัดและยังอยู่ในขั้นตอนการขอ BOI ที่ใช้เวลาและค่าใช้จ่ายสูงจึงทำให้ไม่สามารถโอนเงินเข้ามาที่ประเทศไทยได้ทันตามกำหนดโดยในอนาคตอยากให้ชาวสวนลำไยและชาวสวนผลไม้จังหวัดจันทบุรีสนับสนุนกิจการของบริษัทต่อเนื่องและสัญญาว่าจะปรับปรุงการบริหารงานเร่งจัดทำใบขออนุญาตต่างๆและจ่ายเงินค่าสินค้าตามกำหนดเวลายึดหลักความซื่อสัตย์และเป็นธรรมโดยหวังว่าชาวสวนจะเข้าใจและไว้วางใจทำธุรกิจร่วมกันต่อไปเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกฝ่าย ด้านฝ่ายปกครองอำเภอโป่งน้ำร้อนได้กล่าวว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดจากล้งจีนที่คาดการค้าด้านการตลาดผิดพลาดจริงโดยตัวแทนบริษัทได้ขอเข้าพบเพื่อแก้ไขสถานการณ์อย่างเร่งด่วนและทางราชการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบการดำเนินกิจการตลอดระยะเวลาที่เกิดปัญหาโดยตลอดเพื่อให้เห็นว่าทางล้งยังคงดำเนินกิจการตามปกติเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวสวนที่ยังคงมีสัญญาต่อเนื่องกับทางบริษัทในปีต่อไป สาธารณสุขจังหวัดจันทร์ร่วมทำบุญตักบาตรและปลูกต้นไม้ประจำกระทรวงสาธารณสุขเนื่องในวันสถาปนากระทรวงสาธารณสุขครบรอบ 99 ปี ที่ห้องพลอยจันทร์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางเรวดีพิสุทธิ์อาภรณ์ประธานชมรมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดจันทบุรีและผู้บริหารข้าราชการร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์อุทิศส่วนกุศลให้อดีตข้าราชการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมปลูกต้นสมุนไพรกาลบูรซึ่งเป็นต้นไม้ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานให้เป็นต้นไม้ประจำกระทรวงสาธารณสุขเนื่องในวันสถาปนากระทรวงสาธารณสุขครบรอบ 99 ปี ทั้งนี้การสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้เริ่มขึ้นในปี 2455 โดยในสมัยนั้นเป็นโอสถสภา มีที่ทำการอยู่ที่โอสถสภา มีหัวหน้าคือแพทย์ประจำจังหวัดในช่วงปีพุทธศักราช 2455 ถึง 2467 ต่อมาได้มีการย้ายที่ทำการโอสถสภามาอยู่ที่ศาลาการจังหวัดหลังเก่าและมีการเปลี่ยนชื่อตำแหน่งจากแพทย์ประจำจังหวัดเป็นสาธารณสุขจังหวัดในช่วงปีพุทธศักราช 2468 ถึง 2493 ต่อในปีพุทธศักราช 2493 ได้เปลี่ยนตำแหน่งจากสาธารณสุขจังหวัดเป็นนายแพทย์อนามัยจังหวัดโดยในปี 2515 ได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และในปีพุทธศักราช 2516 ได้มีการเปลี่ยนตำแหน่งจากนายแพทย์อนามัยจังหวัด เป็นตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และในปี 2542 ได้ย้ายที่ทำการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ไปอยู่ที่บริเวณทุ่งเพน ถนนท่าแฉลบ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานจนถึงปัจจุบัน ช่างตัดต่อเดินสายเคเบิลโทรศัพท์ พร้อมทีมช่างขับรถยนต์กระบะมาด้วยความเร็ว ก่อนเสียหลักพุ่งตกลงคลอง บาดเจ็บ 3 รายค่ะ เมื่อเวลา 7:20 น.วันที่ 28 พฤศจิกายน 2560 ร้อยตำรวจเอกไกรสิทธิ์ตาพาว รองสารวัตรสอบสวนสภ.ทุ่งเบญจา ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองสะพานบ้านซิ่ว หมู่ 1 ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ขามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองจันทบุรี ซึ่งในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บ 3 ราย หลังรับแจ้งร้อยตำรวจเอกไกรสิทธิ์ตาพาว รองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี รีบเดินทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถยนต์กระบะมาสด้า BT สีดำ หมายเลขทะเบียนบใบไม้มม้า 6998 จังหวัดชัยภูมิ ที่อยู่ในสภาพพุ่งตกลงไปในคลอง พังเสียหายทั้งคัน ตรวจสอบภายในรถ พบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 3 ราย ที่ยังอยู่ภายในรถ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันงัดประตู ก่อนรีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้ง 3 ราย ออกมาทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน ต่อมาทราบชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บ คือนายวัชระไม่ทราบนามสกุล นายณัฐพัฒน์ชัยปัญญารัตน์อายุ 23 ปี อยู่บ้านเลขที่ 297 หมู่ 9 ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ และนายพานุดิบแบบ อายุ 17 ปี อยู่บ้านเลขที่ 86 ซอยอินทราภรณ์ แขวงพับพา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร โดยผู้บาดเจ็บ 1 ใน 3 ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร้อยตำรวจเอกไกรสิทธิ์ตาพาว รองสารวัตรสอบสวน เจ้าของคดี ได้มีการสอบสวนนางสาวอรุณรัตน์ตีปัญญา อายุ 33 ปี ทีมช่างตัดต่อเดินสายเคเบิลโทรศัพท์ ที่ขับแซงรถของผู้บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้เล่าว่าผู้บาดเจ็บที่เป็นคนขับนั้น ชื่อนายวัชระไม่ทราบนามสกุล และผู้บาดเจ็บอีก2ราย เป็นทีมงานช่างตัดต่อเดินสายเคเบิลโทรศัพท์ของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่เพิ่งจะแยกย้ายกันหลังเสร็จจากงาน ระหว่างทางตนเองได้ขับแซงรถของผู้บาดเจ็บมาเล็กน้อย สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อรถของนายวัชระพร้อมทีมช่างที่นั่งมาด้วยกัน ได้เสียหลักตกลงไปร่องกลางถนน ก่อนจะพุ่งข้ามไปอีกฝั่งคลอง จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ อยู่ในระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลังการตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบปากคำพยานแวดล้อมทางเจ้าหน้าที่จะได้เชิญตัวผู้ขับขี่มาสอบปากคำเพิ่มเติมยังสถานีตำรวจเพื่อนำมาประมวลกับพยานหลักฐานในการสรุปสำนวนคดีก่อนจะมีการแจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่2ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字。
Ух ты, ебать!
Way to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in the churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died of drug overdose.
โอ้ดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วมัน ไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กับน้องแนวนี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วงเรื่องหาคน
จัด
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ คนร้ายขับกระบะซุกยาบ้าซิ่งแหกด่านมาราธอน 20 กิโลเมตร ตำรวจไล่ล่าระทึก ก่อนตัดสินใจยิงเจาะยาง สุดท้ายไปต่อไม่รอด โดนรวบคาไฟแดง วันที่ 28 พฤศจิกายน 2560 เวลา 11:30 น.ร้อยตำรวจเอกเนรมิตพงษารี ร้อยเวรสภ.เมืองจันทบุรี ได้รับแจ้งเหตุจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ ว่าเกิดเหตุรถยนต์กระบะเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ บนถนนสุขุมวิทสายจันทบุรีกรุงเทพ ขาเข้าตัวเมือง บริเวณแยกไฟแดง หน้าศูนย์บริหารราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี หมู่ 2 ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน1ราย โดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นปฏิบัติการไล่ล่าติดตามจับกุมคนร้าย ซึ่งขับรถกระบะคันดังกล่าว แหกด่านตรวจจากท้องที่ 1 สภ.นายอาม หลบหนีเข้ามาทางตัวเมืองจันทบุรี โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสามารถจับกุมคนร้ายไว้ได้ จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถยนต์กระบะมิตซูบิชิ สตาด้าสีเขียว หมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิง 8069 จังหวัดเพชรบุรี เสียหลักจอดอยู่ข้างทาง สภาพท้ายกระบะมีรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืน1นัด กระสุนทะลุเจาะในกระบะหลังห้องผู้โดยสาร ที่ซุ้มล้อหลังด้านขวา2นัด และล้อด้านซ้ายถูกกระสุนปืนยิงเจาะยางแตกเสียหาย โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.นายอาม ควบคุมตัวนายณัฐพลใจเที่ยง อายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่ 158 หมู่ 1 ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คนร้ายที่ขับรถกระบะหลบหนีมาโดยทางตำรวจสายตรวจได้เข้าทำการตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายภายในรถ เบื้องต้นห่อถุงพลาสติกพันด้วยผ้าเทปสายไฟสีดำจำนวน1ห่อซุกซ่อนอยู่ภายในรถ จึงได้ตรวจยึดไว้ตรวจสอบว่าเป็นยาเสพติดหรือไม่ จากการสอบถาม ดาบตำรวจอภิวัฒน์ ณ อุบล ผู้บังคับหมู่ปราบปรามสภ.นายอาม ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ติดตามไล่ล่าคนร้าย เล่าเหตุการณ์ระทึกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นายอาม ได้ปฏิบัติการตั้งจุดกวดขันวินัยจราจร บนถนนสุขุมวิทท้องที่อำเภอนายอาม ต่อมาได้มีนายณัฐพลคนร้าย ได้ขับรถกระบะคันดังกล่าว ตรงเข้ามาบริเวณด่านตรวจและแสดงท่าทีพิรุธโดยพยายามขับถอยหลังเพื่อหาทางเลี่ยงและกลับรถ ขณะเจ้าหน้าที่พยายามแสดงตัวขอตรวจค้น นายณัฐพลได้โยนห่อพลาสติกทิ้งออกมาจากรถ ตกใส่รถประชาชนที่จอดอยู่ใกล้กัน ก่อนเร่งเครื่องขับรถแหกด่านหลบหนีเข้ามาทางตัวเมืองจันทบุรี จึงได้วิทยุแจ้งตำรวจท้องที่ใกล้เคียงตั้งจุดสกัดส่วนตนเองได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ารถกระบะคนร้ายไปอย่างกระชั้นชิด จนมาถึงบริเวณก่อนถึงไฟแดงตลาดหนองค้า อำเภอท่าใหม่ คนร้ายได้พยายามขับกระบะแหกจุดสกัดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทุ่งเบญจาอีกครั้ง โดยครั้งนี้เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงใส่ล้อยางเพื่อสกัดจับ แต่คนร้ายยังพยายามขับหลบหนีมาได้อีก จนเมื่อมาถึงบริเวณแยกไฟแดงหน้าศูนย์บริหารราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี รถคนร้ายที่ถูกยิงจนยางแตก ได้เสียหลักเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาหญิงที่จอดติดสัญญาณไฟอยู่ จนล้มลงได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่รถจะไปต่อไม่ได้ และถูกกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งจุดสกัดบริเวณดังกล่าว บุกเข้าชาร์จจับกุมตัวได้ในที่สุด อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบห่อพลาสติกที่คนร้ายโยนทิ้งออกมาจากรถ พบเป็นมียาบ้าเม็ดสีส้มบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีฟ้าแบบปิดเปิดจำนวน 18 ถุง จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบนับจำนวนที่แน่ชัด พร้อมกันนี้ได้ควบคุมตัวนายณัฐพลส่งพนักงานสอบสวนสภ.นายอาม เพื่อสืบสวนขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นไว้ด้วยสำหรับภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสม ที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูง 2-3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม 2560 ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วน อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ